วิธีการลบเพจง่ายๆเลย หนูจะลบเพจไหนลูกอ่ะหนูคลิกเข้าไปในเพจนั้นก่อน เดี๋ยวแม่จะบอก คลิกเข้ามาที่หน้าเพจแล้วนะคะ อ่า หนูวางเมาส์เลย สมมุติว่าหนูเนี่ยจะลบเพจนี้ อ่า ถุงเท้าแฟชั่นนี่นะ แล้วเลื่อนเมาส์ลงมาปุ๊บ ทางด้านซ้าย ซ้ายสุดเลยไปคำว่าการตั้งค่า แล้วก็มองมาทางด้านขวา เลื่อนเมาส์ลงมาสุดเมาส์เลย จะเห็นคำว่าอะไรลูก
เพจ
ลบเพจนะคะ คลิกเข้าไปตรงลบเพจของฉันเลย ไอ้ลบเพจของคุณนะคะ แก้ไขเข้าไป เดี๋ยวนะ แล้วก็มันจะขึ้นว่าลบ เนี่ย ลบเพจชื่อเพจนะคะ ลบออกไปเลย นี่ ลบเพจเลย <coughs> อ่า โอเค เรียบร้อย เพจของคุณถูกตั้งค่าเป็นลบนะคะ ภายใน สิบสี่ วัน ภายใน สิบสี่ วัน ถ้าเราอยากกู้คืนก็สามารถกู้คืนได้ แต่ถ้าภายใน สิบสี่ วันเราไม่มีการกู้คืนนะคะ เพจก็จะหายไปในอัตโนมัติเลยนะคะ อาจจะลบเพจไหนอีกลูก อันนี้คือการลบเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ